แทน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 ครับ เป็นท่อที่ผมได้ผ่าได้เอา แผ่นลดเสียงตรงใต้ท้องท่อนี้ออก ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่านะครับ ท่อเดิม แต่ว่ามีรอยใช้งานมาบ้างแล้ว ท่อบุบ เดี๋ยวจะลองเอามาผ่าดูครับ มาดูกันนะครับว่าข้างในท่อไอเสียรถ2จังหวะ หรือ NSR ตากลมมันมีอะไรบ้าง อันนี้ผมก็เคยผ่าครั้งแรกนะครับ มาคอยดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แทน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  ไม่มีอะไรเลย มีแต่เขม่า นี่นะครับ ท่อ NSR ตากลม ข้างในท่อ โหเขม่าเกอะมากเลย ว่าท่อที่ผ่าแล้วของ NSR ตากลมนี่นะครับ NSR 150 RR RR ย่อไม่มีอะไรเลย หรือมันมีผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเคยผ่าท่อครั้งแรก เดี๋ยวลองมาทำความสะอาดท่อกันดูนะครับ ว่ามันจะใส่กลับไปแล้วมันจะวิ่งดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ครับเป็นท่อที่ผมได้ผ่าได้ก็ทำการแบบปัดขี้เขม่าออกแล้วนะครับ แล้วก็ได้เอาแผ่นลดเสียงตรงใต้ท้องท่อนี้ออก ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาชมคลิปเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาท่อไปให้เขาเชื่อมก่อน เดี๋ยวผมมาทำคลิปเสียงให้ฟังนะครับ